การเมืองที่สหรัฐก็ดูเหมือนจะไม่ได้คลายความเข้มข้นลงไปในช่วงเวลานี้นะคะ ถึงแม้จะเป็นวันหยุดช่วงคริสต์มาส โดยเฉพาะท่าทีของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ที่ยังยืนยันว่าต้องการที่จะพลิกผลการเลือกตั้ง เพราะเชื่อว่าถ้านับคะแนนใหม่ในรัฐสมรภูมิก็เชื่อว่าตนจะเป็นฝ่ายชนะการเลือกตั้ง ขณะนี้แรงกดดันที่ทรัมป์กำลังทำให้เกิดขึ้นเกิดภายในพรรครีพับลิกันนะคะ แรงกดดันไปยังรองประธานาธิบดีอย่างไมค์เพนส์และบรรดาสสและสวของพรรครีพับลิกันค่ะ โดยทรัมป์ได้รีทวิตหนึ่งข้อความ ซึ่งเป็นข้อความจากผู้สนับสนุนของทรัมป์เองนะคะ mention ไปถึงไมค์เพนส์ว่าเขาจะต้องทำหน้าที่เพื่อปกป้องรัฐธรรมนูญ และจะต้องปกป้องประเทศจากบรรดาศัตรูของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซียและอิหร่าน แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์รีทวิตข้อความนี้ ซึ่ง mention ไปถึงรองประธานาธิบดีอย่างไมค์เพนส์นะคะ มีรายงานว่าทรัมป์ได้หารือกับไมค์เพนส์ที่ทำเนียบขาวที่ Oval Office ใช้เวลานานกว่า 1 ชั่วโมงค่ะ พร้อมๆกับตัดพ้อต่อไมค์เพนส์ว่าจริงๆ เขาน่าจะต้องทำอะไรมากกว่านี้ เพื่อช่วยตัวทรัมป์ให้ได้พลิกผลการเลือกตั้งให้ได้ ทรัมป์กำลังมองไปข้างหน้าถึงวันที่ 6 มกราคมนะคะ ซึ่งจะเป็นวันร่วมประชุมของสองสภาคองเกรส จะมีสสสวมาร่วมประชุมกัน เพื่อพิจารณาการลงมติของคณะผู้แทน ซึ่งเกิดขึ้นไปแล้วเมื่อ 14 ธันวาคม และก็ได้ลงคะแนนไปแล้วว่าโจไบเดนก็คือประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 46 อย่างเป็นทางการ ทรัมป์ต้องการที่จะให้ไมค์เพนส์ในฐานะที่จะเป็นประธานในการประชุมร่วมของสองสภาได้แสดงท่าทีว่าไม่สนับสนุนและจะไม่ให้เกิดการลงสัตยาบัน เพื่อให้โจไบเดนเป็นประธานาธิบดี ซึ่งก็คงจะสร้างความหนักใจให้กับรองประธานาธิบดีไม่น้อยนะคะ แต่ถ้าย้อนกลับไปดูท่าทีของไมค์เพนส์ก่อนหน้านี้ก็แสดงท่าทีสนับสนุนโดนัลด์ ทรัมป์มาตลอดและยืนยันว่าจะต่อสู้จนถึงที่สุดเรื่องการนับคะแนนค่ะ
As our election contest continues, I'll make you a promise. We're going to keep fighting until every legal vote is counted. We're going to keep fighting until every illegal vote is thrown out. We're going to win Georgia. We're going to save America, and we'll never stop fighting to make America great again. You watch.
ดูจากน้ำเสียงที่ไปพูดกับบรรดาผู้สนับสนุนพรรคที่รัฐฟลอริดาแล้วก็เห็นว่าไมค์เพนส์ก็พยายามที่จะสนับสนุนโดนัลด์ ทรัมป์อย่างมากอยู่แล้วนะคะแต่ในช่วงเวลานี้ทรัมป์ก็คงต้องการพยายามกดดันเสียงภายในพรรคริพับลิกันให้ได้มากที่สุดและหนึ่งในแรงกดดันส่งไปยังมิช แมคคอนเนลซึ่งเป็นประธานวุฒิสภาของพรรคริพับลิกันนะคะหนึ่งในทวิตที่เขาออกมาก็คือเขาได้ช่วยสว8คนของพรรคริพับลิกันให้ได้มีที่นั่งทำงานต่อไปถึงแม้การเลือกตั้งที่ผ่านมาจะเต็มไปด้วยเหตุทุจริตและเขาได้เอ่ยถึงหนึ่งในนั้นก็คือมิชนี่ก็คือมิช แมคคอนเนลนะคะประธานวุฒิสภาจากพรรคริพับลิกันค่ะซึ่งกำลังสร้างความไม่พอใจให้กับโดนัลด์ ทรัมป์อย่างมากก่อนหน้านี้มิช แมคคอนเนลออกมาแสดงความยินดีต่อโจไบเดนในฐานะที่เป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 46 จากนี้ไปสายตาก็คงจะจับจ้องไปที่การประชุมร่วม2สภาในวันที่ 6 มกราคมว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วสส สวภายในพรรคริพับลิกันจะมีจำนวนสัดส่วนมากเท่าไหร่ที่จะยกมือเพื่อคัดค้านการพิจารณาลงมติรับรองให้โจไบเดนเป็นประธานาธิบดีเพราะว่าถ้ารวบรวมเสียงได้มากพอก็จะยิ่งทำให้เกิดการดีเบตและโดนัลด์ ทรัมป์เองก็หวังว่าการถกเถียงกันในสภาจะกินเวลายาวนานมากกว่า 1 วันจะต่อเนื่องไปถึงวันที่ 7 มกราคมและอาจจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นในที่สุดโดยเฉพาะเขาก็หวังถึงการทำหน้าที่ประธานในการประชุมสภาร่วมของไมค์เพนส์นะคะ และในช่วงเวลานี้ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดคริสต์มาสโดนัลด์ ทรัมป์ก็ส่งสารถึงคนอเมริกันนะคะโดยระบุว่าขอแสดงความยินดีกับคนอเมริกันที่ได้รับวัคซีนในช่วงเวลานี้และขอขอบคุณต่อความคืบหน้าและวงการวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะ
We are delivering millions of doses of a safe and effective vaccine that will soon end this terrible pandemic and save millions and millions of lives. We're grateful for all of the scientists, researchers, manufacturing workers, and service members who have worked tirelessly to make this breakthrough possible. It is truly a Christmas miracle.
เป็นสารที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ส่งถึงประชาชนในช่วงเวลานี้นะคะแต่ในช่วงนี้ที่คนกำลังเผชิญกับวิกฤตโควิด -19 คนก็อาจจะคาดหวังว่าประธานาธิบดีน่าจะลง ลายมือชื่อก็คือลงนามอนุมัติงบประมาณระลอกใหม่ 9 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อไปช่วยบรรเทาวิกฤตโควิด -19 ซึ่งที่จริงผ่านการอนุมัติ ผ่านการพิจารณาของ2สภาไปแล้วแต่โดนัลด์ ทรัมป์ยังชะลอไว้ยังไม่ยอมลงนามค่ะ